อ่านะครับผมก็จะมานะครับสอนวิธีการ เปิดไมค์ใน OBS นะครับ กรณีที่ตรง ไมค์ตัวเนี้ยมันมันไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีสัญญาณขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่ setting นะครับมามาที่ไฟล์แล้วกันไฟล์ข้างบนนะครับ แล้วก็ setting นะครับตรงนี้ นะครับมาที่ audio นะครับ audio นะครับมันจะมีหลายตัวที่ให้เลือกนะครับ อ่าอันนี้เป็นไมค์ ไมค์แล้วก็ เนี่ยครับมันจะเป็นไมค์แล้วก็อักอะไรเนี่ยครับมันจะมี มันจะมีหลายฟังก์ชันให้เลือกนี่ครับนี่คือไมค์ของแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกัน บางตัวใช้ไมค์เขาเรียกว่า ไมค์หูฟังนะครับไมค์อันนี้เป็นไมค์ของโน้ตบุ๊กผมที่ที่มันอยู่ข้างหน้าที่มันอยู่ข้างหน้ากล้องครับที่มันอยู่ข้างๆกล้อง ง่ายๆ นะครับนี่คือตัวนี้นะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วเรากด Apply แล้วก็โอเคนะครับ